ไปแล้วครับกับการ์ดจอใบเล็กๆใบนี้งานจาก Gigabyte
ขอกลับไป
GT 440 1 กิกเอง
บันทึกหน้าสุดท้า
นะ ชิวๆไป1กิก
ยเรื่องราว
ราคาย่อมเยาวมาก พอร์ต test แล้ว HDMI DVI test แล้ว RGB ไม่ test แล้วเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ใช้แล้ว ผมไม่มีพอร์ตรุ่นนี้ test แล้ว ในยุคตอนนี้นะ ปัจจุบันเนี่ย ความไม่สวยนิดหน่อยคือน็อตข้างใน เห็นไหม น็อตเนี่ยมัน มีหนิมหน่อยๆน้องหนิม เห็นไหมเห็นไหม นอกนั้นใช้งานดีปกติครับ ติดปัญหาตรงไหน แจ้งผมได้เลยผ่านทางช่อง YouTube หรือ www.gingcorporation.com ครับ ลูกค้าก็มารับไปดูแลแล้ว เนี่ยนะ ลูกค้าครับ มันจะมีเห็นไหม น้องหนิมมากินเนี่ย หน่อย หน่อยนึง serial number นี้ครับ 115151049845 ได้ใบนี้เลย ผ่านการทดสอบแล้ว ใช้ดี มีหนิมนิดนึง บางจุดแต่ด้านหลังยังโอเคสวยนะ เห็นไหม ด้านบนก็ ดูดีอยู่ ซิงซึง ไม่ได้ขี้เหร่นะ ก็ขี้เหร่แหละ ขี้เหร่นิดนึงอ่ะ ขี้เหร่แค่จุดบางจุด แต่บางจุดก็ไม่ขี้เหร่อ่ะ เดี๋ยวผมแพ็คใส่กล่องไซส์ B ไปให้ ไซส์ B นะ มันจะได้พอดีพอดี เดี๋ยวห่อดีๆก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุน Gling-Comp นะครับ สั่งสินค้าช่องทางใดก็ได้ ปรึกษาก่อนไม่สั่งก็ได้ คุยกัน ทำคอมไม่ได้ส่งมา ผมทำขึ้น YouTube ให้ ส่งกลับ สั่งประกอบ ก็ได้ อะไรก็ได้ มาคุยกันใน Discord เล่น .A กันก่อนก็ได้ เล่นไปเล่นมาเอาของมาขายผม ก็มีนะ <laughs> มีมาเทิร์นมีมาขาย มีอะไรเล่นมาเล่นมา บางทีผมรับราคาแบบมึนๆใช่ไหม ผมก็รับมาเขาก็อ้าวแล้วแต่พี่ขายมาผมก็รับมาขาย ผมขายบางทีได้ดีใช่ปะ ได้ของสวยมาขายคนซื้อไปก็ได้ของดี ผมก็โอนเงินไปเพิ่มให้ด้วยนะตอนหลัง <laughs> อย่างมึนอะ โอนเงินไปเพิ่ม ให้ลูกค้า ไปไปมามาเป็นลูกค้ามาขายมาปล่อยผมอะ งงเลย เป็นคนซื้อเฉยเลย ก็ดีนะ มีความสุขดี ทำไป ทำผ่าน YouTube ไป ทำคอมมีความสุข ลูกค้าเห็นของ เราก็ ดีใจฮะ คุยไปคุยมาของมาขายเรา เราก็แฮปปี้ มันก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรมีอะไรให้ทำไปเรื่อย เนี่ยอย่างเงี้ยนั่งแพ็ค GT 440 อยู่ มันก็จะเป็นความทรงจำว่า ผมเคยแพ็ค GT 440 มีสนิมนิดหน่อย ส่งให้ลูกค้าแพ็คอย่างนี้เอากรรไกรตัดแบบนี้ มันก็จะอยู่ตลอดไปนะ เป็นคลิปแบบนี้ ส่วนผล test ผมก็จะ test ต่อไปก็มีผล test อยู่ว่า อันนี้อยู่กับชุดนี้ความแรง FPS เท่านี้โหลดเท่านี้ ได้เล่นเกมไปด้วยอะไรเงี้ย แต่ถ้ามีเกมที่เล่นกับเพื่อนได้ยิ่งแจ่มเลยแบบ จริงๆอะเล็ง Elden Ring ไว้แต่แม่งแพง ไม่ลดราคาเลยได้เล่นกับอาจารย์ติ มันเป็น DLC อ่ะไอ Elden Ring DLC อ่ะแต่แพง แต่น่าเล่นภาพสวย เล่นแบบ co-op นะ โหลด mod co-op มาลงอ่ะ มันจะวิ่งด้วยกันได้2คนไม่ต้องกดอัญเชิญ ลุยไปด้วยกันเลย บุกทะลวงมาด้วยกันพร้อมกัน น่าจะมันน่าดู ผมก็จะเอาสินค้านี่แหละ มา test เล่นเล่น เนื้อเรื่อง ใส่การ์ดจอ test เล่น ทำไปเรื่อย สนุกสนานเดี๋ยวเราจะลองตรงข้างใต้ด้วย จะตัดอันนี้แหละ ตัดไอ้เหนียวเนี่ยโคตรเหนียวเลย ถ้าเอากระดาษนี้มามัดตัวนะ ขยับไม่ได้เลยบอกให้ มันไม่ใช่กระดาษ มันเป็นพลาสติกเนี่ย มามัดตัวเราไว้อะเราจะไม่สามารถดิ้นออกมาได้เหมือนใยแมงมุมเลย เหมือนเราเป็นแมลงตัวเล็กที่ติด ใยแมงมุมอันใหญ่โต จริงๆนะ มันเหนียวมาก ต่อให้แบบแข็งแรงไงนะ คิดว่าไม่น่าจะหลุดออกมาได้นะเนี่ย ดูดิ ก็จะมีเล็บแบบวูล์ฟเวอรีนอะ เว็บแบบวูล์ฟเวอรีนนะถึงจะหลุดออกมาได้ เผลอๆหลุดยากเลย ถ้ามือไม่ได้อยู่ในองศาที่ตัด กระดาษได้ ขอบคุณด้วยครับ มีลูกค้าส่งกดสั่ง Ryzen 5 มาด้วยนะ ผมจะ แพ็คให้อย่างดีนะ อย่าเพิ่งกดยกเลิกนะ ตอนนี้ผมแพ็คอันนี้อยู่ แพ็ค GT 440 อยู่ อย่าเพิ่งกดยกเลิกนะ Ryzen 5 3600 ส่วน Ryzen 5 3500X ก็มีนะ สวยๆเลย 3600X ก็มีนะ ซิงก็มีนะ ซิงไซรอน4ก็ขายนะ ที่ผมเคย test บ่อยๆไซรอน4อะ เพราะว่าผมได้กุ้มกิ่มมาใหม่แล้ว เป็นตัวใหญ่ บะเริ่มเทิมระบายความร้อนดีบะเริ่มเทิมแต่ไม่มีไฟ แต่ไซรอน4มีไฟ ส่วนซิงเล็กก็มีแล้ว มาใหม่สีขาวที่ใช้บ่อยๆ เห็นไหมครับ กุ้มกิ่มเล็ก เวลาเจอ CPU ไม่ร้อนจัด i5 i3 รุ่นไม่แบบไม่ร้อนจัดๆไม่ K ก็ไม่ต้องไปใช้ sink ใหญ่ใช่ไหมไอ้ sink เล็กมา test น่ารักดี พอเจอแบบ CPU รุ่นโตๆหน่อยโหดๆร้อนๆรหัสคงรหัส K ก็เอา sink ใหญ่กุ้มกิ่มใหญ่มา test ก็ อุณหภูมิดี ไม่มีไฟ ขางับเป็นตะแกรงเหล็กติดชิดกับตัว sink ก็ดีแน่นดีแน่นหนาดี ถือว่าชอบอยู่ เหนื่อยเนี่ยตัดนานจังวะ จะหมดเมื่อไหร่วะเนี่ย เต็มเมื่อไหร่เนี่ยเต็มแล้วเนาะ นี่รอรับได้เลย เดี๋ยวผมจะแปะ ไม่ได้แปะครับวางกระดาษไปด้านหน้าอีกชั้นหนึ่งนะ นี่หนาหนา แข็งนะเนี่ย ดูดิ โอ้โหแข็ง ลงมาอย่างนี้แล้วกัน นี่ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนเลย Z W Workstation น่ะ มีคนทักมาแต่ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมีพี่ลูกค้าใจดีที่เคยคุยกันมานาน จัดไปแล้วเมื่อวานนะครับ ส่วน B50M เดี๋ยวเดินทางไปนะแป๊บเดียวก็ ถึงแล้ว แพ็คอย่างดีมีคลิปนะครับ Workstation บอร์ดโหด สนใจสินค้าตัวไหนนะครับ ดูก่อนบน YouTube ได้ ดูให้ทั่วๆเลยว่า ชอบไหม ชอบค่อยทักหาผมได้ อ่ะ เสร็จแล้ว ตอนนี้เตรียมตัว
กลับไปรักยังทันไหม
เดินทาง โอเคครับขอบคุณที่สนับสนุนครับ
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา